ดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่า Zephys patch ใหม่เนี่ยเล่นกันยังไงนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับสอนโดยผู้เล่นอดีตอันดับหนึ่งของประเทศไทย Zephys นั่นก็คือผมเองดีครับ ได้มาถอนแล้วเนี่ย โดดเลยครับผมช็อตนี้ เออมาดิ เดี๋ยวรอยอนรอยอนรอยอนครับ ทุกคนโฟกัส carry เขาครับ แล้วผมขออนุญาตโดดเลยครับ โอ้โหโฟกัส carry เขาจัดเรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้ปิดได้เนี่ย ปิดกล่องได้เนี่ย ปิดกล่องได้เนี่ย มาแล้วครับเซลฟิสเซลฟิส skin เพลิงซัดเข้าไปเรียบร้อยหมดตี้หมดตี้เนี่ยอย่างนี้หมอทอตัวเดียวเรียบร้อยยังไงครับน้อง จะไปไหนจ๊ะขอจ้วงหน่อย เออ โดนไปครับโดนไป เฮ้ยเราเพราะว่าโฟกัสยอนโฟกัสยูเอ เฮ้ยมันยืนกันแบบนี้ ขออนุญาตโดดคู่เลย แต่โดดไม่โดนโดนตัวเดียวก็พอ แต่พี่มีท่าสองระยะไกลไงครับน้อง ตีหมดตี้อะครับ
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
ส่วนของ rune ในเทพพลังแฝงนะครับ ก็ผมจะให้ทั้งหมดเป็นสามเซตแล้วกันนะครับ เอ่อผมจะขอเรียกมันว่าเซตแรกนะครับ เป็นเซตการโจมตีแบบเน้นแรงนั่นเองนะครับ เป็นเซตออกโซลิเวอร์กับรองเท้าลด cooldown ซึ่งเป็นเซตยอดนิยม popular นะครับของเซลฟิตนั่นเอง โอเค โดยเซตนี้นะครับจะออกเป็นโซลิเวอร์นะครับรองเท้าลด cooldown นะครับผม Broken Spear Omi Arm นะครับดาบลด damage นะครับหรือจะออกเป็นเกราะซ้อนก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วก็ดาบแดงแต่ถ้าอยากให้แรงๆเนี่ยก็ออกตามนี้เลย เน้นแรงนะครับ ไม่มีเน้นป้องกันเลยนะครับผม พลังแฝงก็ใช้เป็นตัวโลกิเคิร์ดครับนะแล้วก็ใช้เป็นตัววีด้านะครับที่เป็นขวานเนอะแล้วก็ใช้เป็นตัว Recovery Plus นั่นเอง rune ก็เป็น rune เจาะเกราะร้อยนะครับ ประกอบไปด้วย Onslaught สิบนะครับผม Assassinate หกนะครับ Spirit สี่นะครับ แล้วก็เป็น Dragon Claw สิบนั่นเอง โอเค สำหรับเซตนี้นะครับ ส่วนของเซตต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเซตขวานั่นเอง ซึ่งเซตนี้บอกเลยว่านักแข่งนิยมเอาไปใช้ในการแข่งขันสูงมากนะครับผมเพราะเป็นเซตที่เน้นถึกอึดและแรงครับผม อ่า โดยเซตที่ประกอบไปด้วยเลเวทานครับแน่นอนเป็นพระเอกของงานครับสายขวานครับผมรองเท้าลด cooldown นะครับหรืออาจจะเป็นรองเท้าต้าซีซีก็ได้แต่ในเซตนี้ผมเซตเป็นรองเท้าต้าซีซีไว้เนาะ แล้วก็เป็น Spear ลองกินุสนะครับผมดาบลด damage เหมือนเดิมฟอสเคปหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเกราะท้อนก็ได้นะครับแล้วก็เมเรียออฟทอยเนาะเราจะเปลี่ยนทอยเป็นเกราะท้อนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เกมเนาะ แล้วก็ส่วนของตัว อ่าพลังแฝงก็ใช้เป็นพลังแฝงเถาวัลย์นะครับนะ ช่วยในการเน้น เอช พี นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว ออของ damage แดง สองชิ้นนะครับ ในส่วนของ rune นะครับผมผมใช้เป็นตัว Onslaught สิบนะครับ Assassinate สิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบ นั่นเอง เซตต่อไปนะครับผมจะให้เป็นเซตสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่น หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ถามว่าพี่ครับพี่เอาเซลฟิตไปชนกับเม็ดส้มคนอื่นพี่เอาเซลฟิตไปชนกับเม็ดส้มเซลฟิตด้วยกันเองเนี่ยพี่ใช้เซตอะไรนะครับคำตอบคือเซตนี้นั่นเองครับผม มันคือตัวรองเท้า Sonic Boot นะครับรองเท้าจอรองเท้าเอ่อเกาะนะ แล้วก็เป็นมุรามาสะครับ เดียนจิสครับผมเป็นตัวเมลเพนนะครับกอดทอนนะครับแล้วก็เป็นทารอนทารอนนี่คือพระเอกของงานเลยนะครับสำหรับผมผมบอกเลยเนื่องจากว่าทารอนเนี่ยเป็นไอเทมรับจัดๆนะครับเวลาเล่น หนึ่งหนึ่ง เนื่องจากมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะทารอนยิ่งตีแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การออกทารอนมาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกติที่ค่อนข้างจะเน้นแรงนะเวลาศัตรูแบบใส่ตัวเลือดอะไรมาเนี่ยถ้าเราบิวทารอนเนี่ยเราชนะ ชัวร์นะครับ เฟี้ยวเลยในส่วนของ rune นะครับผมผมใช้เป็นตัว Onslaught สิบเลยนะครับสำหรับ rune หนึ่งหนึ่งนะแล้วก็ใส่เป็น โทนหกนะครับ แอสเซลิเวอร์สามเม็ด ใส่เป็นโพเวสเอาไว้หนึ่งเม็ดนะครับและที่เหลือเป็น เกาะหมดเลยนะครับกีดบอลเป็นเกาะเก้าเม็ดล้วนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune หนึ่งก่อนเข้าไปดูรับชม trick ในการแก้เกมและการเล่นเกมและการเดินเกมของ Zephys เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดเราได้สุด exclusive ให้กับผมนั่นเองครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูซิว่าเราจะชนะเกมนี้หรือเปล่านะ ถ้าเกมที่เกมตามก็ดีนะจะได้สอนแบบเป็นแนวเกมตามนะผมจะพยายามสอนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผม โอเคไปลุยกันเลย Zephys patch ใหม่เป็นตาแรกของผมด้วยนะครับนี่จะเป็นตาขึ้น Supreme ด้วยนะจ๊ะ โอเค โอ้ยเหนื่อยยังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใครยิงสอนใส่อะใครยิงสอนใส่ ไอ้นี่มันร้ายว่ะมันยิงได้จริงๆผมควรจะเริ่มเลสจะได้จบบนแต่ว่าไม่เป็นไร เอาบูกันก็ได้ โอเคขึ้นดูขึ้นอยู่เอานะว่าแบบจริงๆอ่ะผมอยากจบบนไปเล่นกับฟอเรนแต่ว่า คือผมกดห้ากันมานะครับคนในทีมก็เลย call ว่าแบบเฮ้ยมาซ้อมยอนดีกว่าเอายอนให้ไม่เกิดเพราะ key หลักเกมเนี้ยจะเป็นยอนนะครับช่วง late game ถ้าทำยอนเล่นยากได้เขาก็จะไม่ค่อยได้มี damage นะครับวันก็จะมีแค่วันเดอร์ตัวเดียวที่ต้องโฟกัสกับ ยู เอ นะครับ โอเค แต่ผมว่าแบบเกมนี้ไหวเซลฟิตกินขาด ได้อยู่ โอเคผมยอนมันไม่เผยตัวผมว่าแอบไปเล่นยุ้ยตรงกลางน่าจะได้อยู่ขออนุญาตโดดนะแบบนี้ ขออนุญาตอืมมีฟิกกงฟิกเกอร์นะเมื่อกี้เฮ้ยมังกรนี้หนีคุณผู้ชมครับผมว่าล้าได้รีบออกได้อยู่ปรับเขาให้ลัดโอเคกลับจะมาดีๆเฮ้ยอย่าติโอ้โหโดนอันติโอ้โหโดนดึงด้วยโอ้โหไม่มีใครบังให้เรียบร้อยเลย หนีเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นเอ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วคุณผู้ชม รอครับรอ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 วันเดินติแล้วโดดเล็งมาทอดก่อนฟอเรนเรายื้อจานจัด ได้อยู่ได้อยู่ ไฟนี้ ได้กับมันปะเอ้ยเราเรียกมาปิดนี่ว่ะเราเรียกมาปิดคุณผู้ชมเราเรียกมาปิดยึกยักกับมันหน่อยเออเอาแล้วมึงพลาดแล้วอย่างนี้ ผมน่าจะอันติโดนนะขอแม่นๆปุ๊บหาย เซฟิสเนี่ยวิธีการเล่นก็คือหลักๆแล้วพยายาม ulti ให้โดนนะครับ ulti ไม่โดนนี่ตัวมันค่อนข้าง ก <laughs> ระโปก <laughs> ใช่ก็พยายามเล่นเอา หรือว่าจะเอาหนึ่งตอดก่อนเอาสองเปิดก่อนแล้วเอาหนึ่งจิ้มก็ได้หนึ่งแรงมากนะครับเวลาจิ้ม ใช่แล้วก็ ulti ปิดก็ได้หรือจะ ulti เปิดก่อนตามด้วยสองหนึ่งหรือจะหนึ่งและสองก็แล้วแต่รอจังหวะขึ้นอยู่กับว่าเกมนะครับ ถ้าเราเลือดน้อยเนี่ยก็จะดีนะครับเซลฟิสเลือดน้อยเนี่ยยิ่งถึกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเราคิดว่าแบบเออจังหวะนี้ถ้าเป็นตัวละครอื่นไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเซลฟิสอาจจะสวนได้แบบนี้นะครับนี่ รอรอรอดูรอดูผมว่า ไอไอไอวันเดอร์เนี่ยเราทำให้มันเสีย ulti มันเราเล่นได้นะเพราะว่าตัวผมไม่ได้กลัววันเดอร์ขนาดนั้น ได้ได้ได้เอาดิ รอรอ ตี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 สุดเลยได้นะเอ้ยมัน ulti แล้วมัน ulti แล้วฟาเลนมาหน่อย ฟาเลน ฟาเลนมาเร็วไหวเพื่อนไหวยืนให้ผมยืนให้ดูดิผมโคตรถึกอะ เอ้ยมันดึงโดน เอ้ยเอ้ยไหวไหวไหวเห็นปะโอ้โหดูตัวผมดิโคตรถึกอะ เอ้ยเล็งยอนก่อนนะคุณผู้ชม ขออนุญาตโฉบยอน โอเคโฟกัสตัว damage สำคัญของเขาก่อนเฮ้ยมัน flick จริงๆผมจะรีบล้วงมันแล้วรีบออกไปถ้าเป็นสายโซลิเวอร์ตายเนี่ยแต่ผมก็จะไม่ถึกขนาดนี้ ได้อยู่ออกออกโอ้โห ulti ไม่ทัน รอรอรอยอนผมจะไม่เปิด ยู เอ นะเพราะ ยู เอ มี skill ปัดเราออก รอยอน เดี๋ยวมันต้องเดินเข้าช่องแคบมาแล้วขออนุญาตตะครุบหัว โอเคสวย แล้วเดี๋ยวผมจะคัด ยู เอ นะปุ๊บแล้วเดี๋ยว ยู เอ เขาจะปัดเราออกปุ๊บโอเค คัด ยู เอ ไม่ให้ไปเติม damage แถวหน้านะแถวหน้าจะได้ตายฟรี ผมว่าเราเล็ง สองตัวบาทมันได้เล็งยอนก่อนอะ โดนยอนนะโอเคสวยได้ได้ยอนได้นัมเบอร์ โฟโฟกัสโฟกัสโฟกัสตัวมาทอส ได้แล้วล่ะไม่ต้องโฟกัสหรอก ฟึบขออนุญาตจ้วงโอเคหาย ชิวๆครับ ไหวชิวตอนนี้ ใช่แล้วหลักก็โฟกัสตัว damage ทีมฝั่งตรงข้ามไม่เป็นครับขออนุญาตโดดครับโอ้โหจิ้มโดนสองอย่างนี้สยองเลยฮะ โหดจัดดูช็อตดีๆครับว่าเซอร์ฟิสจะเป็นตัวคัตตัว burst เลยเป็นตัวอะไรนะ โอเค ได้ครับ ไหวเลยแบบนี้ น่าจะจบจบ tower ได้ผมว่า เฮ้ยโดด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  เรียบร้อยมาทอสหาย ง่ายมาก easy win ยิ่งเป็นเอนโซนะแล้วเขายกมาให้เราอะเล่นง่ายมากเหลือวันเดอร์ตัวเดียวไม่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 เอาจบเลยดีกว่าเอาจบเลยดีกว่า เพื่อนมันยกออกให้อะสวยงามจัดเลยนะ โอเคแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย ทุกคนครับ Supreme ในรอบหนึ่งปีครับโอ้โห เหตุผลคือผมไม่เล่นนั่นเองนะโอ้โห เอ็ม วี พี ได้ตานี้ เอาล่ะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับคลิปนี้สวัสดีครับผมอยากให้สอนตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเจอกันครับ